มีห้อยคนลงบ่ไปเบิ่งดิ มันว่าเฮ็ดหยังอะ <laughs> มาซ่อมให้บ่ได้มาสามเดือนหนึงละ
ผู้ใดมาหาใส่ปลาไหลบ่นอนนี่เนาะ
มีห้อยตีนคนบ่
บ่มีนะ
มีบ่
บ่ เอ้า บัวนี่คือยังอยู่ข้างโคก
เอามันบ่ลงไปในน้ำมันอยู่ในโคก
บ่
เห็นปลาเขาบ่
บัวบ่มีจักตัว
มันเข้าเตียงเบิดล่ะ ใจ
มามึงป่าเด้อครับเด้อ
มองได้คุณคุณ
อุ้ย มันห้อยคนมาหาปลาไหลอยู่บ่วะ ดูปลาดุกหน่อยมีสักตัวไหม มันมีป่าที่เด็ก
นี่
อยู่ไส
มันก็คือปีนั่นล่ะ มันตีเพียงเบิดแล้วมันหนาวนะ มันจะอยู่นะคะมันบ่ออกมา
แม่นอยู่บ่
มันอยู่ในป่าหรืออยู่ในอันนี้ อยู่ในอัน ไปซื้อหัวอาหารให้มันอยู่
มันจ้อยตายเบิดแล้วบ่เนาะ สรุปแล้วไผ่อยู่นี่บ่เกิดจักต้นตัวนี้ ดีแล้วมันบ่ขึ้น
เห็นมันดิ้นอยู่มันอยู่ได้อันนั้น อยู่ได้ผัก ตบ
เนี่ย แม่นอยู่บ่ มันดิ้นจั่งใด
แต่ใบไม้
โอ้เนี่ย
ตรงไหนที่มันคุ้นๆ
อืม
มันสิอยู่
โอ้นี่เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันอยู่ในรูปเนี่ย
เออนี่แน่
เราต้องขุดแบบนี้เนาะ นี่รถไมคโครหน่อยเนาะไม่เขาเขาขุดให้เนาะ นี่ขุดตะซื้อนี่ให้มันลงไปเนี่ย เลือกตะบังเดียวนี่ เก็บน้ำในด่วน
เป็นเดือนสองเดือนแล้ว
อืม
เดือนนี้วิทย์ก็ยังยังเหลืออยู่
โอ้ใบยางที่ร่นเบิดแล้วต้นนี่ ใส่หกว่าหกบ่หกได้ล่ะซ้ำนั่น อืมผู้สาก็นั่นแล้วยุบแล้ว ไปไป
บักข้าวเธอเป็นยังไงไปหาเบิ่งดูบางหานมีลน
เก็บบักนั่นไป ไปเก็บบักพริกไป
เอาถุงมา
เป็นตาฮักป่ะเนี่ย
หักลงหันก็ถือว่าช่วยอย่าหยวง
เอา ว่าผู้ใดมาอั่นใส่ป่าไหล
ไอ้ปืด แดง ใส่ปลาไหลบ่ แต่แดงคักเนาะตายลงหันได้แม่เนาะ
ห้อยมันห้อยปูขุดบ่
โอ้
โอ้หูปูหลายตัวเล็ก
ปูใหญ่
เออ
ปูสีม่วง
ปาดห้อยคนตัวมาเคลียร์น่ะข้างๆน่ะ มันได้ปุ้ยกันน่ะ
เขามาเคลียร์ห้อยหมาหรือห้อยคน หมาคนมันสิมาเคลียร์หยัง
จักแล้ว หูปูใหญ่
ห้อยหมาบ่วะหรือห้อยคนวะ
จังหวะ มันห้อยอิหยังวะ ห้องอิหยัง
โอ้ โอ้ย
บักพร้าวแม่มันหล่นจนว่านั่นเบิดแล้วตัวเล็ก เจ้าของบ่มาเก็บเอา พุ่นหล่นจนเกิดหน่อเบิดแล้วนี่ เพี้ย มันหล่นจนเกิดหน่อเบิดแล้วหั้นซุมแซงนั่นล่ะ แซงเที่ยววานล่ะ นี่ซุมหมู่นี่ <coughs> เนี่ยแม่นเบิดล่ะเกิดหน่อเบิดแล้วนี่ ท่านแล้วบ่มาเก็บเอา มันหล่นเบิดแล้วแหม โอ้บ่หกปานใดเด้อครับนี่ มาเบิ่งสวนยาง กับสาปลา ว่าผู้ใดลักเอาปลาเราบ่ อืมต้นตะเคียน เอามาเขียนอันนี้ให้แหน่เหนียว
อ้าว
เขาเขาไอ้เอาไม่จิกมานำอยู่เนี่ยเขียนไว้เขียนไว้
เขียนมาอย่าง
ห้ามจับปลา ห้ามจับปลาทุกชนิดวางจ้ะ ไม่จิกไอ้ไว้เสียปะ มันนั่นเขียนอยู่นะ เอาเหล็กแม่กิ๊กมันอะไรไปใส่เหล็ก ฮะ ฮะ อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ ไหนวะ